วัตถุมงคลชุดนี้หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินว่าองค์หลวงปู่หมุนทิตสีโลท่านได้ร่วมปลุกเสกด้วย เราไว้ไปลุ้นในการภาคหน้าด้วยกันนะครับ ว่าจะเล่นหากันไปในทิศทางใด หลวงปู่หมุนทิตสีโลได้ปลุกเสกหรือไม่ แต่ในวันนี้ผมโหน่งนำไทยรับประกันให้ในความแท้ขององค์หลวงปู่ละมัย ฐิตมโน เพียงในราคาพิเศษ สวัสดีครับ พบกับผมโหน่งนำไทย อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่ ซึ่งเป็น อี พี ที่จะทำขึ้นเพื่อการแบ่งปันวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ละมัย ฐิตมโน แห่งสำนักสวนป่าสมุนไพรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ โดยวัตถุมงคลชุดนี้มีการจัดสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่มีการ จัดสร้างชัดเจน เล่นหากันเป็นสากล มีในรายการโต๊ะประกวดขององค์หลวงปู่ละมัย ฐิตมโนทุกครั้งไปนะครับ นั่นก็คือวัตถุมงคลที่เรียกว่าพระผงจันลอยหลังพระเจ้าห้าพระองค์ หรือที่เรียกกันง่ายๆว่าพระผงล้อแม็กนะครับ ซึ่งผมโหน่งนำไทยวันนี้มีมาแบ่งปันกัน สามสิบ องค์ครับ คัดสรรมาแล้วนะครับ เลือกสรรมาแล้ว รับประกันความแท้ให้ตามหลักสากลนะครับ ไม่แท้ยินดีคืนเงิน คัดสวยมาด้วยนะครับ มาแบ่งปันกันวันนี้ในราคาพิเศษเพียงองค์ละ สามร้อยห้าสิบ บาท องค์ละ สามร้อยห้าสิบ บาท สามองค์ หนึ่งพัน บาท จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศครับ และผมขออนุญาตนำเรียนว่าวัตถุมงคลชุดนี้หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินว่าองค์หลวงปู่หมุนทิตสีโล ท่านได้ร่วมปลุกเสกด้วย แต่ในข้อความเป็นจริงนั้น ผมเองไม่มีเอกสารมาชี้ชัดฟันธงว่าหลวงปู่หมุนท่านได้ปลุกเสกหรือไม่ เอาเป็นว่าเราไว้ไปลุ้นในการภาคหน้าด้วยกันนะครับ ว่าจะเล่นหากันไปในทิศทางใด หลวงปู่หมุนทิตสีโลได้ปลุกเสกหรือไม่ แต่ในวันนี้ผมโหน่งนำไทยรับประกันให้ในความแท้ขององค์หลวงปู่ละมัย ฐิตมโน เพียงในราคาพิเศษองค์ละ สามร้อยห้าสิบ บาท สามองค์ หนึ่งพัน บาท จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศ มีรายละเอียดยังไงเราไปชมภาพพร้อมกันนะครับ มาครับ ชมพระสวยๆไปพร้อมๆกันครับ อันนี้ก็สวยนะครับ คือขอบเต็มนะครับ มีหน้ามีตาครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ อันนี้องค์ที่หนึ่ง ด้านหลังครับ ชมด้านหลังเป็นพระเจ้าห้าพระองค์ครับ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไป องค์ที่สองครับ นะครับ องค์ที่สองครับ ธรรมชาติพระผงครับ เก่ามาอายุนานไปนะครับอายุนานก็ มวลสารก็จะหด เป็นธรรมดาครับ แต่ว่าความสวยคือมีหน้ามีตา นะครับ ขอบนะครับพิมพ์นี้ขอบยกสูง นะครับ รุ่นนี้ขอบยกสูงทั้งหน้าทั้งหลังส่วนมากขอบจะกระเทาะจะบิ่นเยอะครับเสียหายเยอะ นี่นะครับองค์ที่สองผ่านไปครับ องค์ที่สามครับ องค์ที่สาม ครับ นี่ สวยครับคมชัดตัวหนังสือคมชัดครับ ขอบดีนะครับด้านหลังครับ ด้านหลังพิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์ครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สวยครับสวย มีหน้ามีตาครับ ต่อไปองค์ที่สี่ครับ ครับโอ้องค์นี้สวยครับ ดำๆที่แก้มมันเป็นมวลสารนะครับก้อนมวลสารครับ องค์นี้สวยครับองค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่สวยมากเลย นะครับ ด้านหลังเป็นพระเจ้าห้าพระองค์ครับ กดพิมพ์ชัด นะครับขอบตรงนี้นะครับ มี นิดหนึ่งนะครับ นี่นิดเดียวครับไม่เสียหายครับ องค์ที่สี่ผ่านไปนะครับ ต่อไปองค์ที่ห้าครับ องค์ที่ห้าครับ สวยครับ ผมคัดมาแล้วครับ คัดมาแล้วครับตัวหนังสือคมชัด หน้าตาหลวงปู่ชัดเจนครับองค์ที่ห้ามาดูด้านหลังกันครับ นี่ครับ สวยครับ เพียงองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทครับ พี่เลือกชมได้เลยนะครับอันนี้องค์ที่ห้านะครับ ขอบมี นิดเดียวครับ นี่ครับไม่เสียหายครับ นะครับ ต่อไปองค์ที่หกครับ องค์ที่หก นี่ก็สวยครับสวยมากเลยครับ ตัวหนังสือคมชัดขอบกลมเป๊ะนะครับ ด้านหลังชมด้านหลังกันหน่อยครับ ด้านหลังสวยครับพระเจ้าห้าพระองค์ สวยงามครับ แทบไม่มีที่ติผ่านนะครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ดครับ องค์ที่เจ็ดครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์สวยครับ ขอบเหรียญชัดนะครับชมด้านหลังครับ นี่ ครับพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ สวยครับ องค์นี้ขอบ นิดเดียวครับไม่มีปัญหาครับ ต่อไปองค์ที่แปดครับ ครับองค์ที่แปด สวยครับ เนื้อหดเป็นธรรมชาติดีครับ อายุพระปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ ครับ ก็ ห้าสี่หกสี่ครับยี่สิบปียี่สิบปีครับสวยครับด้านหลังครับด้านหลังขององค์ที่องค์ที่แปดนะครับ ครับสวยครับ ผ่านนะครับ ต่อไปองค์ที่เก้าครับ องค์ที่เก้า ก็สวยครับ ผ้าคัดสวยมาครับ ด้านหลังครับ ครับผม ต่อไปองค์ที่สิบครับ องค์ที่สิบองค์นี้สวยครับ ตัวหนังสือคมชัดครับ ถ้าหาจัดจ้านนะครับ ชมด้านหลังกันครับ นี่ มีผงเก่ามา ติดมาด้วยครับโอ้สุดยอดครับองค์นี้หมายเลขสิบนะครับ องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทครับสามร้อยห้าสิบบาททุกองค์ครับ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดครับ องค์ที่สิบเอ็ด สวยครับ ตาดูปากหลวงปู่ครับสวยมากเลยครับหูชัดครับตัวหนังสือชัดครับ ด้านหลังหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ สวยครับ ขอบมีนิดเดียวครับด้านนี้ครับ ไม่มีปัญหาครับ ต่อไปองค์ที่สิบสองครับ โอ้องค์นี้สวยมากครับ นะครับองค์ที่สิบสองครับ องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทครับ สามองค์ หนึ่งพัน บาทครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยครับ นี่ครับ องค์นี้สวยมากเลยครับองค์ที่สิบสองครับผ่านนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบสามครับ องค์นี้ก็สวยมากครับ นะครับคมชัดลึกมากเลยนะครับมีหน้ามีตานะครับชมด้านหลังกันครับ ครับ สวยครับ คัดมาแล้วครับพระผมคัดมาให้แล้วครับรับประกันแท้ทุกองค์ครับไม่แท้ยินดีคืนเงินเต็มครับ ต่อไปองค์ที่สิบสี่ครับ สวยครับ องค์นี้ก็สวยครับ นะครับขอบ เต็มครับด้านหลังครับ นี่ครับ ตำหนิน้อยมากครับ องค์ที่สิบสี่ผ่านนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบห้าครับ องค์ที่สิบห้านี่ก็สวยครับ นี่ครับ ชมความเก่ากันครับพระเก่ายี่สิบกว่าปีครับยุคต้นๆของหลวงปู่ละไมครับ ตัวหนังสือคมชัดมีหน้ามีตาหูตาแพรวๆครับ ภาษาเซียนเขาพูดกันนะครับ ชมด้านหลังนะครับ นี่ครับดูพระเจ้าห้าพระองค์ครับ หน้าคมชัดครับ ผ่านนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบหกนะครับ ที่สิบหกแหมองค์นี้สวยมากเลยครับ สวยมากครับริมฝีปากดวงตาหลวงปู่ครับ ชมด้านหลังนะครับ ครับ ดูหน้าดูตาของ องค์พระเจ้าห้าพระองค์นะครับโอ้ยองค์นี้สวยมากเลยครับคมชัดอักขระเลขยันต์เป๊ะครับ องค์ที่สิบหกนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบเจ็ดนะครับ องค์นี้ก็สวยครับ ขอบสวย มีหน้ามีตาครับตัวหนังสือคมชัด ครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับมาชมด้านหลังกันครับ สวยครับสวยมากครับ องค์ที่สิบเจ็ดผ่านนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบแปดครับ โอ้โหองค์นี้ก็สวยมากครับ องค์ที่สิบแปดนะครับ ชัดเจนมากเลยครับ ชมด้านหลังกันครับ สวยมาก สวยจริงครับองค์นี้ องค์ที่สิบแปดนะครับ แบ่งกันไปครับสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบเก้าครับ ครับ สวยๆทั้งนั้นแหละครับ ผมคัดมาให้แล้วครับ ถ้าไม่สวยก็จะเป็นกระ ขอบกระเทาะนะครับ องค์พระหน้าหลวงปู่ก็จะมีตำหนิเยอะครับ ครับ องค์ที่สิบเก้านะครับ ชมด้านหลังกันครับ ครับ สวยครับ องค์พระพุทธหน้าตาคมชัดครับ มีหน้ามีตาครับ ผ่านนะครับ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบครับ โอ้ สวยมากครับ องค์นี้ มวลสารจัดจ้านเลยครับ ดูหน้าหลวงปู่ครับ ตัวหนังสือคมชัดครับ ขอบดีมากครับ ด้านหลังนะครับ ชมด้านหลังครับ หมายเลขยี่สิบนะครับ องค์นี้หมายเลขยี่สิบ ชมนะครับ ขอบด้านหลังมีนิดเดียวครับ ไม่มีปัญหาครับ นี่ครับ นะครับ บิ่นแค่นิดเดียวครับ ไม่มีปัญหาครับ อย่างนี้ถือว่าสวยครับ สวยเกรด เอ สวยฟอร์มประกวดผ่านครับ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบเอ็ดครับ นี่ครับ สวยครับ พระสวยคัดมาให้อย่างดีเลยครับ องค์ยี่สิบเอ็ดด้านหลังครับ ครับ สภาพสวยงามมากครับ ขอบนิดเดียว นะครับ ไม่มีปัญหาครับ ผ่านนะครับ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสองครับ องค์ที่ยี่สิบสองครับ สวยครับ เห็นมีก้อนมวลสารข้างๆด้วยครับ ตรงชื่อหลวงปู่ครับ หลวงปู่ละไมนะครับ นี่ตรงขอบนะครับ ชมด้านหลังกันอีกทีครับ จะสวยแค่ไหน ก็พระคัดมาแล้วครับพี่ครับ สวยครับ นะครับ องค์ที่ยี่สิบสองผ่านนะครับ สนใจองค์ไหน แคปข้อความทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสามครับ อืม อันนี้ก็สวยครับ ถือว่าสวย นะครับ สวย ชมด้านหลังองค์ที่ยี่สิบสามครับ มีหน้ามีตาครับ มีมดไต่ด้วย โอ้เก่าจริงครับ นะครับ องค์ยี่สิบสามผ่านครับ สนใจทักมานะครับ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสี่ครับ นี่ครับ ผมห้องพระโหน่งนำไทยครับ ผมโหน่งนำไทยคัดสรรมาให้แล้วนะครับ มวลสารเป็นก้อนๆเลยครับ ตัวหนังสือคมชัด หน้าหลวงปู่ชัดนะครับ ชมด้านหลังครับ องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ องค์นี้ หน้าพระพุทธครับสวยมากเลยครับอักขระเลขยันต์ครบชัด นะครับ องค์ที่ยี่สิบสี่ผ่านนะครับ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบห้าครับ พระสวยๆหายากนะพี่นะ นี่ครับ สวยนะครับชมด้านหลังกันครับ พระสวยๆหายากครับในหนึ่งลังร้อยองค์จะคัดสวยแบบนี้นี่ได้ไม่กี่องค์แล้วครับ นี่ครับเป็นไงครับ ขอบนิดเดียว นะแค่นี้เองครับไม่ถึงเนื้อพระเพราะว่าขอบปั๊มแล้วก็จะมีเนื้อปลิ้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็จะ มีกระเทาะนิดนึงครับ เดี๋ยวครับผ่านครับยี่สิบห้าครับผ่านนะครับ ต่อไปองค์หมายเลขยี่สิบหกครับ นะเหมือนจะมีเกศาโผล่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ผม ผมไม่ฟันธงนะครับวงละสามร้อยห้าสิบบาทเท่ากันทุกองค์ครับ แบ่งปันแล้วครับ ครับด้านหลังนะครับองค์นี้หมายเลขยี่สิบหกนะครับ นี่ นะครับ หมายเลขยี่สิบหก พระสวยพระแท้ ลงนำไทยการันตีให้ครับคัดแล้วส่องแล้วครับ ดูมาแล้วครับแท้ครับแบ่งให้ครับ องค์ที่ยี่สิบหกผ่านนะครับ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบเจ็ดครับพี่ครับ ยี่สิบเจ็ด สวยเหมือนกันครับ สวย นะครับชมด้านหลังนะครับ นี่ครับ มีหน้ามีตา เซียนเขาเรียกมีหน้ามีตาครับ เวลาพกพาก็ ไม่อายใครครับ <laughs> นี่ ครับขอบนิดเดียวครับ ไม่ถึงเนื้อไม่ถึงองค์พระครับ นิดเดียวครับผ่านนะครับ ต่อไปองค์หมายเลขยี่สิบแปดครับ องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทพระแท้พระยุคต้นรับประกันไม่แท้ยินดีคืนเงินเต็มครับ เช็คสอบได้ทั่วประเทศครับทั่วโลกครับสากลครับ นะด้านหลังนะพี่นะ องค์ที่ยี่สิบแปดนะครับเป็นพระสวยพระฟอร์มประกวด ส่งงานประกวดได้ครับ นะครับ สวยไม่มีตำหนิเลยครับ ก้อนมวลสาร ครับ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบเก้าครับ กับพระแท้พระสวยสากลครับแท้สากล มีในงานประกวดของหลวงปู่ครับเป็นรายการหลักๆที่ขาดไม่ได้ครับ พระชุดนี้ ครับสวยครับมีหน้ามีตาครับ นะครับองค์ที่ยี่สิบเก้าชมด้านหลังกันครับพี่ครับ นี่ครับ สวยครับคัดมาแล้วครับ คัดสวยนะครับผ่านนะครับองค์ที่ยี่สิบเก้า ต่อไปองค์สุดท้ายครับ องค์ที่สามสิบ องค์ที่สามสิบ องค์พระสวย ผิวตึงเรียบนะครับ แต่ขอบนะครับช่วงนี้ช่วงนี้นะครับ ก็จะมี นิดหนึ่งครับ ครับ นิดเดียวครับนิดเดียว ไม่ขี้เหร่ครับไม่ขี้เหร่ไม่มีปัญหาครับ ครับ ชมด้านหลังครับ ครับ นี่ครับ โอเคครับองค์ที่สามสิบครับ ครบกันไปแล้วครับสามสิบองค์สวยๆพระฟอร์มประกวดพระสวยกับผมโหน่งนำไทยนะครับ เชิญชอบทักแชทไลน์ ไอ ดี แอท แอล ดี วี สามศูนย์สามสอง เอ็น นะครับมีแอดข้างหน้านะครับชมภาพก่อนสั่งซื้อชมภาพก่อนจัดส่งกันได้นะครับเพื่อป้องกันมิจฉาชีพแนะนำให้ทักแชทมาที่ ไลน์ นะครับ ช่องทางอื่นมีโอกาสที่จะไปเจอมิจฉาชีพได้เยอะนะครับที่ไม่ใช่ผมโหน่งนำไทยตัวจริงนะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามกันที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ หก เก้า ห้า เก้า นะครับขอบพระคุณมากที่รับชมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ชมไปแล้วทั้งสามสิบองค์กับพระแท้สวยโซนประกวดที่ผมโหน่งนำไทยการันตีให้ไม่แท้ยินดีคืนเงินเต็มราคานะครับเพียงองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทครับเช่าบูชาวันนี้เพียงองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทสามองค์ หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับหากสนใจชื่นชอบองค์ไหนโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก เก้า ห้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก เก้า ห้า เก้า หรือทักแชททางไลน์เพื่อชมภาพก่อนสั่งซื้อก่อนจัดส่งกันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท แอล ดี วี สามศูนย์สามสอง เอ็น มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ แอท แอล ดี วี สามศูนย์สามสอง เอ็น หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่กำลังขึ้นบนหน้าจอขณะนี้กันได้เลยนะครับ และก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้โหน่งนำไทยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขออำนาจแห่งคุณความดีบารมีขององค์หลวงปู่ละมัย ฐิตมโนบันดาลให้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลใหญ่กันทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ